ไม่ใช่ว่าไม่ใช้เครื่องกรองน้ำ Giffarine แล้วไปพูดคุณใช้หรือยังยังครับจบเลยนะครับเราต้องใช้ก่อนนะครับเราต้องไปสื่อให้เขาเข้าใจนะครับเราต้องรู้จริงนะครับรู้จริงรู้ชัดรู้แจ้งวิทยากรจากบริษัทพร้อมที่จะสนับสนุนเราอยู่แล้วนะครับนี่เป็นอุปกรณ์หนึ่งนะครับนี่คือตัวหลักนะครับที่จะทำให้เราพิชิตการแข่งขันสิ่งที่ทำให้ผมบรรลุเป้าหมายสำหรับตัวผมนะครับ ผมกระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดเวลา กระตุ้นตัวเอง และตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เข้ามาทำ Giffarine งานนี้เป็นงานของใครครับ เป็นธุรกิจของเราเราเป็นนายตัวเองจริงไหมครับ เราจำเป็นไหมต้องให้ upline กระตุ้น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 ตลอดเวลาจำเป็นไหม ถ้าไม่จำเป็นอย่าให้ upline ไปกระตุ้นครับ เรานี่แหละนี่คืองานของเรานี่คืองานของเรารับราชการทำงานประจำมาตั้งยี่สิบสามสิบปียังอยู่ได้พอมาทำ Giffarine ไม่ถึงปี ทำไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ เราต้องไปตาม step นะครับผมตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาตื่นเช้ามาผมเราต้องสำเร็จเราต้องสำเร็จอย่างเดียวนะครับตั้งเป้าหมายตามที่เป้าหมายเราไว้ตื่นขึ้นมาเราต้องคิดและวางแผนงานนะครับผมนะครับผมทำอย่างนี้ผมวางแผนว่าวันนี้จะไปหาใครไปหาใครวางไปแล้วออกปฏิบัติบางวันก็ได้บ้างบางวันก็ไม่ได้ดีไหมครับ โอ้โหสุดยอดได้เที่ยวด้วยเนาะ ทำ Giffarine เที่ยวไปทั่วนะครับนะฮะ โดยเฉพาะหนุ่มๆ Giffarine เดี๋ยวนี้หล่อหล่อแต่ผมก็ตามอัตภาพนะครับเพราะว่าผมตอนนี้ก็ ถ้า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 ผมเป็น ลูกเศรษฐีนะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆ ผมคงพักผ่อนแล้วล่ะ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของกิฟของงานเครือข่ายอายุเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าปีถึงสี่สิบห้าปีโดยประมาณแต่ผมมันเกินแล้วอะนะครับผมมาเจอตอนสี่สิบแปดปีเขาบอกว่าคนแก่ก็ยังมีไฟนับภาษาอะไรนะนะครับเราต้องมีไฟอยู่ตลอดเวลานะครับสร้างไฟตัวเอง จะให้แต่ upline มาสร้าง upline หมดเป็นไหม โอ้โห นะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำบาปกับ upline นะครับ ผมทำไว้เยอะ พี่บิลลี่อย่างคุณยุทธชัยเนี่ยฮะท่านพูดกับผมผมก็คือผมก็ลั้นนะนะคือคนหัวดื้อนะครับ ประเภท อวดฉลาดอ่ะผมรู้แล้ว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 ไอ้คนรู้แล้วนี่หนีจากที่ประชุมเนี่ยหายไปเลยจริงไหม แต่ผมรู้แล้วผมก็มานะครับนะครับผมก็พาคนที่ยังไม่รู้มานะครับทุกวันนี้ผมก็ยังรู้ไม่หมดนะครับใน Giffarine ผมก็เชื่อ upline อย่างสม่ำเสมออ่านและพูดเป้าหมายให้ตัวเองฟังเราตั้งเป้าแข่งขัน Fantastic นะครับ Fantastic ตัวนี้ ทำยอดเดือนละ เก้าหมื่น เก้าหมื่น เราตื่นขึ้นมาเรา ตู้ละจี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 ทำได้ไหม แต่ก่อนจะพูดดังๆนะครับก็มองซ้ายมองขวาด้วยนะ นะครับต้องมองผมเอาจริงๆนะครับตอนไปอังกฤษหนักไหม สิบสามเดือนเดือนละแสนผมเขียน upline ผมก็เห็นผมเขียนใส่สมุดพกไว้ ไม่ใช่พกนะถือจนสมุดขาดอะเป้าหมายของผมอะ เดือนละเท่านี้เดือนละวันละเท่านี้เขาซอยออกมาอีกนะครับผมก็ทำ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 คือเราตอกย้ำอย่างสม่ำเสมอตอกย้ำเป้าหมายของเราว่าเราจะต้องไปให้ได้ไปให้ได้ไปให้ได้ ยังไงก็สำเร็จ เมื่อก่อน เครื่องบินนะครับ เราเกิดมาเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่า จะบ้าหรือคิดว่าจะให้เหล็กบินได้เครื่องบินบินได้ทุกวันนี้ผมยังงงมันทำได้ไง ใช่ไหมครับคนนะมันไม่มีอะไรหรอกครับที่จะทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น Giffarine ง่ายง่ายแล้วท่านอ่านนะครับเป้าหมายของท่านอ่านแล้วพูดเป้าหมายให้ตัวเองทุกวัน พูดไปเถอะครับเกิดอาการท้อไปวันนี้ไม่ประสบความสำเร็จก็ตุรกีตุรกีได้ไหมครับ ผมทำอย่างนี้ผมก็ถาม downline ผมคนที่แข่งขันนะเป็นไงลูกวันนี้ เพราะส่วนมากเขาจะเรียกลุงเรียกตานะครับทีมงานเป็นไงลูกวันนี้ ไม่ได้อะไรเลยลุงเออตุรกีตุรกีเออเขาก็ดีขึ้นนะครับนะฮะเขาก็ดีขึ้นก็นี่คือเป้าหมายนะครับเราต้องอ่านแล้วพูดอยู่ตลอดเวลาพูดให้มันติดปากไปเลยนะครับจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ไปตุรกีแล้วค่อยเลิกพูดแล้วก็พูดอันใหม่ต่อจริงไหม ผมแข่งทุกอย่างไปมันทุกที่แหละนะครับของฟรีอ่ะ นะครับผมชอบแล้วก็ลงมือนะครับลงมือทำในสิ่งที่เราวางแผนไว้เราต้องลงมือทำในสิ่งว่าวางแผนไว้นะครับ มาฟังวันนี้ต้องการเกิดความมั่นใจหรือว่า upline เรานำเสนอไปเราต้องการประสบความสำเร็จถ้าเราไม่ลงมือทำไม่มีโอกาสหรอกครับ ไม่มีโอกาสจริงๆนะครับ นะฮะ upline ท่านย้ำอยู่แล้วแล้วก็ต้องมีความเชื่อและมีพันธสัญญาต่อเป้าหมายเมื่อท่านมีเป้าหมายแล้วท่านต้องเชื่อผมเชื่อว่าตัวเองอะผมเชื่อว่าตาบิลลี่บินเนี่ยมันต้องทำได้บินเก่งบินโน่นบินนี้ คนอื่นทำได้เราต้องทำได้จริงไหมครับ คนอื่นเป็น diamond ได้เราเป็นได้ไหม เป็นได้ไหม เราต้องเป็นได้แต่ระยะเวลาค่อยๆเราอย่าหนีนะครับอย่าหนีเพราะว่าท่าน diamond แต่ละท่านเนี่ยท่านก็ใช้เวลาเหมือนกันจริงไหม เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เราต้องเชื่อนะครับว่าเราตัวเองเก่งเราเป็นอย่างนี้แล้วก็มีพันธสัญญาต่อเป้าหมายที่วางไว้ด้วยนะครับแล้วเป้าหมายของท่านก็จะประสบความสำเร็จเห็นไหมครับศรัทธา ศรัทธาตัวนี้สำคัญนะครับ มหาตมะคานธีนะครับท่านบอกว่าศรัทธา พูดไว้นะครับศรัทธาสามารถเคลื่อนย้ายภูเขาได้ เห็นไหมครับ ผู้นำระดับโลกท่านพูดไว้ เพราะฉะนั้นท่านศรัทธาตัวเองไหมครับ ศรัทธาไหม เชื่อว่าตัวเองทำได้ไหม ต้องเชื่อนะครับต้องเชื่อไม่มีใครมาบังคับให้เราทำนู่นทำนี้ได้เราเท่านั้นนะครับที่จะทำเราเป็นนายตัวเองเป็นนายตัวเองดีไหม บางคนโอ้ยทำงานประจำมาตั้ง สามสิบ สี่สิบ ปีจนเกษียณ มีแต่คนอื่นเป็นนายผมเห็นโอกาสแล้วผมไม่รอเลยอะ เพื่อนบอก รุ่นพี่บอกไอ้บินมึงจะรอดเหรอ ลูกมึงก็ยังเรียนอยู่รถมึงก็ส่งบ้านก็ไม่มีมึงจะไปรอดเหรอดูนะครับว่าผมไปรอดไหมนะครับเราไม่ว่ากันผมมีศรัทธาอย่างแกก็ศรัทธากับตัวเองผมก็เลยตั้งหน้าตั้งตาทำเห็นไหมเงินอะไรครับนี่เงินใช่ไหม เงิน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 ที่ทำทุกวันนี้ก็นี่แหละครับต้องการไหมครับ โอ้โหเงินกองนี้ใหญ่นะครับ แต่กว่าจะเป็นกองใหญ่ๆเราต้องหยอดวันละเขาหยอดออมสินนะครับวันละบาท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  ท่านอยากจะมีเงินล้านสิบล้านร้อยล้านถ้าท่านไม่ออม หนึ่งบาทแรกหรือไม่ออมครั้งแรกมันจะเป็นมันจะมีโอกาสอย่างนี้ไหมครับ มีไหมไม่มีนะครับอย่างเงี้ย อนาคตเราเป็นไดมอนด์แกนเราได้ไหมอย่างเงี้ย ได้ไหม โอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับค่อยๆหยอดกระปุกค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดกระปุกครับแล้วท่านจะได้ เชื่อเถอะครับผมเข้ามาใหม่ๆขออนุญาตนะครับคุณหมอท่านพูดคำหนึ่งว่าใครอยู่กับคุณหมอนานๆชีวิตครอบครัวจะอยู่ดีกินดี จริงไหมครับ อยู่ดีกินดีเราต้องลงมือทำด้วยนะ เราไม่ให้คุณหมอมาทำให้เราคุณหมอให้สื่อของเราคุณหมอสนับสนุนเราท่านก็เหนื่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำเนี่ยครับเราก็ค่อยหยอดค่อยๆหยอดค่อยๆเหมือนเงินกระปุกออมสินจากบาทหนึ่งมาเป็นสองบาทเป็นสามบาทเป็นหลายๆบาทแล้วก็จะเป็นล้านๆเนี่ยครับมันได้จริงๆนะครับเหมือนกันครับภาคสนามในการสะสม พี วี เก้าหมื่น พี วี ต่อเดือนตุรกีตุรกีตุรกีเราจะทำวันเดียวเลยได้ไหม ไม่ได้ แต่วันนั้นผมไปฟังท่านไดมอนด์อันนี้ท่านทำได้ผมยอม เราต้องค่อยๆสะสมเราต้องออกทำงานทุกวันวันละพัน พี วี วันละ สองพัน สามพัน วันละหมื่นมันก็ค่อยสะสมพอสิ้นเดือนแล้วครบ เก้าหมื่น ดีไหมครับ ครบ เก้าหมื่น แล้วได้อะไรครับ สี่พันสองร้อย ก็ได้ไงเงินปันผลไม่ต้องพูดถึงได้เยอะอยู่แล้วท่านอยากได้เยอะท่านก็ทำเยอะกว่านี้ยิ่งดี เนาะ Giffarine ดีไหมครับเนี่ย นั่นแหละครับเนี่ยเราต้องออกออกทุกวันนะครับต้องออกทำทุกวัน ผมทำ Giffarine เหมือนกับเนี่ยครับ หัวใจของเราหยุดเต้นได้ไหม ได้แต่เราตาย เออเป็นอวัยวะที่น่าสมเพชเวทนามากไม่เคยหยุด อยู่ยังไงก็เต้นตุ๊บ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 อยู่อย่างนั้น ถ้าเราทำ Giffarine นะครับ อย่างสม่ำเสมอแค่ หนึ่งส่วนสิบของหัวใจเต้นเนี่ยมันก็สุดยอดแล้วไม่รู้จะรวยขนาดไหนเอาเงินไปไว้ไหนก็ไม่รู้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องสม่ำเสมออย่างเดียวนะครับเมื่อมีโอกาสแล้วเราต้องกล้า อย่างตอนนี้บริษัทวางโปรแกรมตุรกีตุรกี Fantastic เนี่ยเราต้องกล้า เราต้องกล้านะครับเมื่อเห็นโอกาสแล้วถ้าเราอยากได้นะครับเราต้องกล้าแลกกล้าแลกยังไงครับ ปกติตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าวอ้าว ภรรยาก็ทำกับข้าวให้สามีกินแล้วก็ไปทำงานเราก็อยู่บ้านนอนอยู่บ้านดูอะไรครับดูทีวีจริงไหม ดูจิบดูทีวีเปลืองไฟไหม เออแล้วหนังละครดังๆเนี่ยเราดูแล้วเราได้เงินคืนไหม ไม่ได้ถ้าท่านตั้งเป้าหมายจะไปแข่งขันจะพิชิตเป้าหมายท่านต้อง กล้าละความสุขเล็กๆน้อยๆไปครับ ผมเข้ามาทำ Giffarine ผมไม่มีวันหยุดในการทำ Giffarine เลย เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ sideline บางท่านก็บอกว่า downline ครับพี่บิลลี่ทำไมไม่หยุดทำไมทำไมไม่ไปเที่ยวที่ไหนนะผมทำ Giffarine แล้วผมมีความสุขผมทำ Giffarine แล้วคือผมไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับเนี่ย แล้วเราทำอย่างนี้ทำทุกวันทำทุกวันอย่างที่บอกนะครับบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้จริงไหมมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วกล้านะครับเมื่อกล้าแลกแล้วเราจะได้นะครับเห็นไหมครับ ผมเข้ามานะครับ วางเป้าหมายในการแข่งขัน upline วางให้ตอนนั้นติดอเมริกากับแคนาดาผมแข่งตำแหน่ง Mercury ติดอันดับสองของประเทศไทยครับ แต่อดีตเป็นทหารพลร่มเข้าอเมริกาไม่ได้นะครับด้วยสาเหตุใดไม่รู้ก็เลยไปแอฟริกาใต้หกคืนเจ็ดวันไปเที่ยวกับ upline ใช่ไหม upline ผมใช่ไหมนะคุณบัณฑิตานะก็คุณสุรชัย มีความสุขไหมครับ มีไหมครับ มีความสุขมากๆเลยผมไปกับ upline นะครับผมไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มไวน์พอไวน์มาเขามาเสิร์ฟผมก็ให้ upline ผมกินดีไหม เออ upline ก็เมาแล้วเดินขึ้นเขาไม่ไหวดีไหม เออสุดยอดไปหกคืนเจ็ดวันก็ได้ไปเที่ยวจากการตั้งเป้าหมายเห็นไหมครับนักธุรกิจสตรีดีเด่นโลกปรบมือให้แพทย์หญิงนณีไพบูลย์บริษัท Giffarine ของเรา ผมอย่างที่บอกขาวอย่างเดียวเนี่ยนั่งตัวเกร็งเอ็นขึ้นเลยเส้นขึ้นเห็นไหม ใกล้กับคนบุญน่ะคนมีบารมีมันเกร็งไปหมดแหละครับ นะครับเห็นไหมเนี่ยผมก็ได้เจอนี่ภรรยาผมนะครับภรรยาแต่งตัวไปไหนเนี่ย ไม่มีคำว่าหลงมองเห็นหมดนะครับสุดยอดนะครับผม เราก็ไปถ่ายรูปกับท่านแล้วก็เป็นตำแหน่งวีนัสก็ชนะเลิศ ตำแหน่งวีนัสอันดับสี่ได้ทองคำหนักห้าบาทแล้วก็พาราไดซ์อันดับหกได้ทองคำหนักสองบาทนี่คือเกิดจากการตั้งเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำอย่างสม่ำเสมองานนี้มันก็เกี่ยวโยงไปกับการท่องเที่ยว นะครับผมได้ คนหลายๆคนที่เพื่อนผมรุ่นพี่ผมรุ่นน้องผมบอกว่าบิลลี่โดนหลอกอย่างโน้นอย่างนี้แต่เราเข้ามาแล้ว เรารู้เราเห็นนะครับก็ทำต่ออย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องไม่มีวันหยุดวันที่ผมหยุดคือวันที่ผมไปต่างประเทศผมพูดอย่างนี้ตลอด นะครับ ไปรัสเซียอีกครับ อยากท่องเที่ยวไหมครับรัสเซีย โอ้โหไปกับคุณหมอทีนี้ไปกับ downline นี่ยังรับราชการตอนนี้ยังอยู่ใต้ครับ ไปอยู่ใต้สองปีกลับมามาเที่ยวรัสเซียกับภรรยา Giffarine ให้ขนาดนี้นะปรบมือ Giffarine หน่อยครับเที่ยวฟรีกินฟรีโอ้โหสุดยอดตรงไหนดีคุณหมอพาไปเที่ยว ติดฝรั่งเศสเป็นเยี่ยมเนเธอร์แลนด์ไข้หวัด สองพันเก้า เข้ากรรมของบินอีกแล้ว กะจะไปสักกันหน่อย เปลี่ยนมาเป็นดูไบเลยไม่ไปก็เลยเอาเงิน เจ็ดหมื่น นะครับสุดยอดไหม ไม่ไปก็ได้เงินในทริปนั้นนะครับนะฮะแล้วทีนี้มา Fantastic เออฮ่องกง ไปแล้วครับทีแรกไปคนเดียวเพราะ ชวน downline downline ยังไม่ไม่ไม่กล้าไงเขายังใหม่อยู่จริงไหมครับนะฮะเราก็ไปคนเดียวกันไปเป็นอะไรครับแบบอย่างให้องค์กรจริงไหม เพราะฉะนั้น พอมีโปรแกรมนี้ผมมานอนคิดนั่งคิดเดินคิด เอ้ย เราเป็นผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise หรือว่า Paradise ขึ้นไป ถ้าไม่คิดแข่งขันเราไม่มีโอกาสไปผมคิดอย่างนี้นะครับทุกท่านจะคิดไม่คิดไม่รู้แต่ผมคิดอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นผมก็วางแผนจับมือกับ upline แล้ววางแผนแข่งขัน Fantastic ก็สามารถไปได้ครับฮ่องกงไปครั้งที่สองครั้งแรกไปไม่เท่าไหร่แต่ครั้งที่สองสนุกไหมเพราะเรารู้พื้นที่ไปสิงคโปร์ครั้งแรกไม่เท่าไหร่แต่พอไปครั้งที่สอง สวนสนุกเขาเสร็จโอ้โหรถไฟสามขบวนผมขึ้นทั้งหมดเลย เชื่อมั่นว่าตัวเองอดีตทหารพลร่มแข็งแรงอย่างงู้นอย่างนี้ตัวก็ดำนะครับพอขึ้นสามทั้งหัวทั้งหัวทั้งนั่งทั้งโอ้โหลงมาเนี่ยผมเขียวไปหมดเลย นะครับตับไตไส้พุงไม่รู้ไปอยู่ไหนอันนี้คือเรื่องจริงผมเป็นทหารร่มโดดร่มมันก็ไม่ขนาดนะแต่พอมาตรงนี้โอ้โหมันสุดยอดอะนะครับเดินไปเนี่ยไม่อยากมองหน้าใครอะ ใช้ระยะเวลาตั้ง สองสาม ชั่วโมงพอดีตอนทานข้าวก็มันก็ปรับได้ก็เลยได้นะครับสนุกจริงๆต้องไปนะครับ